อ่ะมันไม่ติดอ่ะ ย่า เบนกล้วยเนี่ยทำยังไง
มา
เบนกล้วยเนี่ยคือยังไง
ตัดไปว่า
ต้องทำตอนไหนล่ะ
ประมาณมันเครื่องเครื่องใกล้แล้วออกปีก็ตัด
ทำไมต้องตัดด้วยอ่ะ
อ้าวก็จะให้มันเตี้ยอ่ะ
อ๋อเขาเรียกว่าทำอะไรนะ
เบนก็ได้ตัดแค่ไหนพูดหลายอย่าง
นะ แล้วมันจะเตี้ยลงเหรอ
ไม่รู้เขาว่าอย่างนั้นนะย่าไม่เคยทำ
อ๋อ มันจะช่วยให้มันเตี้ย
ย่าปลูก ซื้อไอ้พดน่ะ ก็ปล่อยมัน งอนแงนงอนแงนพอ ถางเก็บหญ้าคาแล้วโอ้ สิบกว่าหวีสิบกว่าหวี
ปลูกที่ไหน
ที่ไอ้พดน่ะสวนเสือ มาจำนำขาดน่ะ
อ๋อ อ่า ได้สิบหวี
อ้าวงอนแงนงอนแงนอีหวินบอกยายปิ่น เก็บควันทิ้งเบลไปเอาข้าวมาปลูก นะข้าวมันต้องมาขอหน่อย่า เอาไปปลูกที่มัน
อ๋อย่ามีหน่อดีไง
อ้าวมันก็งามฟื้นยาคา ฟื้นยาคาในป่ากล้วยอ่ะ
อ๋อครับ
ไอ้พวกมาเกี่ยวยาคามันก็เถียงกัน ไอ้ชิบหายมาไม่ถูกแล้วเนี่ย มาเคยเยอะไง ไอ้นี้ย่าถาง ถางอยู่สามเดือนเนี่ย
อ๋อ
เช้าก็ไปละ บ่ายกลับ
ที่ไหนอะเนี่ย
ที่ที่สวนบ้านใต้อ่ะ
อ๋อ
ไอ้พดมามาจำนำ
อืมแล้วมีกล้วยอยู่ในที่ไง
มีสารพัดกล้วยขนุน มะพร้าว อยู่คันที่เขาขุดแปดล็อก
อืม
เราขุดเป็นล็อกล็อกพ่อมึงยังไปรับจ้างเขาขุด
อ๋อ
เอาจ้างขุดเอาพลั่ว ตัก
อ๋อทำเป็นร่องสวนนะนะ
แล้วไป ไปล่อง เวลาน้ำมาก็เปิดเข้าไป
อืม
ยาไปทางยาคาฟื้นน่ะ หน่อมันโอ้ยแหลม จับแทงก็สะดุ้งเลย
ยาคานะ
เออ
อืม
ถางแล้วก็ใส่ ไปใส่ไกวเนี้ยงามทันตาเห็นเลย
เหรอ
อ่าถางถางแห้งแล้วก็ ใส่ไฟท้องร่อง น้ำมันแห้ง
อ๋อครับ
ยังไม่ได้ปล่อยน้ำมา ขาดหกหมื่น โอนให้ มันด่าโอ้โห ย่าเลี้ยงไอ้ปูอ่ะ ไอ้ตอนนั้นไอ้ปูไปอยู่ หกหมื่นแล้วก็ ให้มันโอนให้ แล้วย่ามาขายเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นห้า
อ๋อ
ผางกับตายหา อย่าค้างเนี่ยโอ้โหเข้าไปไม่ได้เห็นหัว